มาแล้วนะครับ ขบวน
ขบวนด่วนที่ 83 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางตรังนะครับ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้านะครับ
ต้นทางกรุงเทพนะครับ
ปลายทางตรังนะครับ
ที่ใต้บริเวณใต้สะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ เวลา 2 ทุ่มกว่าๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทำขบวนโดย GEA นะครับทำขบวน นี่นะครับ หัวรถจาก GEA นะครับทำขบวน
ด่วนที่ 83 นะครับ ต้นทางกรุงเทพนะครับ ไปทางตรังนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ